สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแพงสวัสดี เอฟ ซี เหล่าหญิงและสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับผมวันนี้ เข้ามาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้เขาบ่ได้ อ่าบ่ค่อยมีเวลาไปมาอัดคลิปอันใดพี่น้องก็เลยคลิปนี้ก็อาจจะห่างๆหน่อยจักหน่อย แต่ก็มีข้อเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยแพงและอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องโดยเฉพาะ อุ๋งอิ๋งเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่ก็ถือว่า ตอนนี้กำลังฮอตพี่น้องกำลัง เป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากสำหรับอ่า ช่อง YouTube หรือว่า สื่อโซเชียลทั่วไปแม้กระทั่ง อ่าเพจต่างๆที่เอา ของน้อง ชื่อน้องไปแอบอ้างเป็น ตั้งเป็นชื่อว่าเพจเจ้าของเพจน้องมีสันจั่งซี้ครับ กะผู้ใดที่เห็นเพจปลอมเพจหยังกะคอยเป็นหูเป็นตาแยงนะครับเด้อเป็น กดรายงานทำเพื่อเอาเพจ เอาชื่อน้องไปเฮ็ดในทางที่บ่ดีแล้วก็เฮาก็ เอฟ ซี แล้วก็ พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นแล้วก็ ส่งซิกส่งข่าวมาให้ อ่าทางผู้บริหารวงหรือทางสายวงให้ เป็นหูเป็นตาซอยกันครับ คลิปนี้ผมก็มาพูดถึงอ่า ข้อเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแต่ว่า ในระหว่างที่บ้านนอกอัดคลิปอยู่นี่ มื้อเป็นมื้อหยุดนะครับวันที่สาม เอ่อวันที่ยี่สิบหกเนี่ยวันที่ยี่สิบมื้อนี้ที่เป็น ที่บ้านนอกอัดคลิปกับวันที่ยี่สิบหกบ่มีงานครับ ก็เป็นการว่างงานหรือว่าการพักผ่อนรีแลกซ์ทั่วไปก็มีอีกเทื่อนึงก็พุ่นละ ปลายเดือนนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ผมจะเอาความเคลื่อนไหวของงานบุรีรัมย์เก็บตกงานบุรีรัมย์มาฝากพี่น้อง เป็นหยังถึงได้เอางานนั้นมาฝาก มีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมอยากเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าเป็นหยัง คือได้เอางานมื้อนั้นมามาเล่าพี่น้องฟัง เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่จะมาเว้าก็คือ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเฮ็ดโตแนวนี้พี่น้อง น้องบ่เปลี่ยนไปคือคือคือที่เฮาติดตามมาน้อง เป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นระดับนั้น น้องยังคือเก่าเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นวะติ ผมไปเห็นคลิปน้องไปขอปลาแดกพี่น้อง บางคนไปขอปลาแดก บางคนดังแล้วก็บ่อยากไปขอบ่อยากไปเนี่ยแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่บ่ถือตัวไปขอปลาแดกมากิน ไปขอปลาแดกในแม่ค้ามาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่หลังฮ้าน นี่พี่น้องเป็นคนที่บ่ถือตัวล่ะเป็นคนที่กันเองล่ะเป็นคนที่บ่ลืมตัวเองมาจากไส ถึงแม้ตัวเองจะเป็นดาราเป็นซุปเปอร์สตาร์หมอลำคนรู้จักทั่วประเทศ ย่างตลาดเนี่ย แม่คงแม่ค้าขอถ่ายรูปแล่นถิ่มลงถิ่มลานมาเพื่ออยากถ่ายรูปกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮา แต่สิ่งที่ผมเห็น ในคลิปนั้นก็คือ อุ๋งอิ๋ง น่ารักมากพี่น้องก็คือ ยังเป็นเทศเป็นวิถีอีสานเฮาวิถีบ้านอ่าชนบทเฮาอยู่ว่า เติบโตมาจากวังใด น้องก็บ่รังเกียจที่จะเป็นอ่าเจ้าของที่มาเติบโตคืออยู่จั่งซั้นกินจั่งซั้นพี่น้องอยู่แบบบ้านเฮาน่ะ ซั้นผู้คน ผมว่าคนอื่นอ่ะ กล้าไปขอว่าปลาแดกกล้าไปกินบ่ปลาแดกกล้าเว้าออกสื่อว่าปลาแดกปลาร้า บ่มีสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่น้อง อิหยังก็กินได้บ่ถือโตจั่งซี้ครับ เอฟ ซี เพิ่นถึงมักถึงถึงอ่า ถึงรักอีหล่ามาตั้งแต่เต้าแต่เริ่มต้นจนฮอดบัดนี้ เพราะว่าหยังเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นตัวของตัวเอง บ่ได้มาจริตการบ่ได้มาเฮ็ดแบบอ่า อิหยังเฮ็ดตัวหรูหราแล้วน้องอยู่จั่งไส น้องมาจากหม้องใดน้องกินจั่งใดแต่กี้น้องก็กินจั่งซั้นถึงน้องมีเงินเป็นล้านสองล้านสามล้านหรือก็ช่าง อุ๋งอิ๋ง ก็กินข้าวคือบ้านเฮาพี่น้องคือชนบทบ้านเฮานี่แหละครับความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง ที่ผมจะมาเล่าสู่ท่านพี่น้องฟังว่า เป็นหยังคือเอาเก็บตกเรื่องนั้นมาฝากผมเห็นนี่ล่ะน้องไปขอปลาแดกถือปลาแดกมืออ่าในมื้อนั้นล่ะพี่น้อง ผมเลยจะมาฝากพี่น้องว่าว่าอ้ออีหล่าเฮานี่ก็ คือเก่าเสมอแม้จะเข้ามามื้อแรกถึง เท่าเสมออุ๋งอิ๋ง ก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋งไปยังคำ เงินทุกบาทที่อ่า เอฟ ซี เพิ่น ให้ทิปให้หยังมาน้องก็บ่เอามาแบ่งปันทำบุญคือเก่า คนที่ให้ทิปน้อง ก็ได้บุญไปนำเด้อพี่น้องน้องคือสะพานบุญฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านก็ ฝากเป็นกำลังใจให้หล่าอุ๋งอิ๋งเฮานะครับเด้อ งานไปวันใดก็ไปฝากกันไปให้กำลังใจไปให้ ถ่ายรูปจับมือจับไม้นำน้องให้น้องมีกำลังใจในการเฮ็ดงาน เพราะว่า น้องเห็น เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี เป็นที่สำคัญที่สุดครับ คลิปนี้ก็ความเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องเฮาเก็บตกมื้องาน ที่ผมเห็นเก็บตกมื้องาน บุรีรัมย์เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า คนเข้าไปเบิ่งอาญากันได้มื้อนั้นพี่น้องผมได้เบิ่งคลิปแล้วถือว่า แถวอีสานใต้เฮานี่ ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ขึ้นไปแถวนี้ สาวน้อยมายามใดก็เต็มอาญายามนั้น นี่แหละครับความเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อวันที่สิบ เจ็ดกรกฎาคมนี้ หนังเรื่องแรกของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาพากันเข้าไปให้กำลังใจไปเบิ่งเบิ่งว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮารับบทใด ผมเชื่อว่าทุกท่านก็อยากเบิ่งคือผมคือกัน ฉะนั้นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้อย่าพลาดครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ